Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT CHANNEL นะครับผมโอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับผมซึ่งเป็น ID ป้ายม่วงครับผม เป็น ID ป้ายม่วงที่โหดที่สุดแล้วครับผมในตอนนี้นะครับผมแล้วมาตีลุงชนะนะเป็น ID ป้ายม่วงแล้วมาตีชนะนะครับผม ฟังให้ดีนะ ID ป้ายม่วงแล้วมาตีชนะนะครับผม อัพคลิปลงเพจ LUNG YUT CHANNEL ได้เลยนะครับผม มีรางวัลให้นะครับผม อันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับผมทุกคนโอเคครับผมก็เข้าประเด็นเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมวันนี้นะครับผม ID ป้ายม่วงนะครับผมได้เทพเจสสิก้าแสงเข้ามาเป็นตัว max อีกหนึ่งตัวแล้วครับผม แล้วก็เราจะมาลองเจ้าเจสสิก้านะครับผมใน PVP นี้นะครับผมว่ามันจะโหดสักเท่าไหร่นะครับผม มาลองดูกันครับผมใน PVP นะ เราจะโหดสักเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้นะครับผมอยู่ในลีกทองนะฮะก็มีอยู่10คนลุงนะเราจะมา PVP 5 ครั้งนะครับผมมาดูว่าเจ้าเซต เจสสิก้าแสงนะมันจะโหดขนาดไหนนะครับผมจะไม่รีเลยนะฮะจะตีไปโอ้โหมีตัวก๊อปด้วยนะครับผม เอายังไงดีครับขอรีแล้วกันครับผมถ้าเกิดมีตัวก๊อปนะผมจะไม่เล่นนะโอ้โห มา แต่เอาจริงๆก็ตีได้นะแต่ว่ามันจะแหลกๆนะครับผมมันจะแหลกๆเลยแหลกเยอะเลยครับผม มาเอาไงก็ต้องสู้แล้วฮะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ โอเคเราจะใช้ นะครับผม เราจะใช้ทีม3แล้วกันนะที่มีดาวินชีเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับมีฮิตากิด้วยนะผมเอาลงนะครับไปมาดูว่าเครื่องจะรับไหวหรือเปล่านะเราเนี่ยจะต้องรีบจบให้เร็วที่สุดนะโดยใช้เจสสิก้าแสงเนี่ยฟืบ ปรืบโหรัวๆครับออกรัวๆฮะจังหวะนี้คือออกรัวๆเลยครับมาครับผมจะ เอาเจสสิก้าแสงเนี่ยออกมาแบบกองๆให้ดูเลยนะฮะมา กองให้ดูเลยครับผม นี่ตายง่ายไหมตายง่ายไหม ตายง่ายไหมครับผมตายไม่ง่ายนะตายยากเลยทีเดียวนะครับผมเพราะมันมีบัฟอมตะด้วยแล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งเป็นของบราวสกูโยมินะฮะโอเคโอเคไปฮะไม่ใช้ตัวก๊อปเลยเอาสิโอเคครับมาครับโอ้โหเขาพัดแล้วฮะจังหวะนี้มา ปล่อยตัวก๊อปไป1ตัวนะฮะตอนนี้โอ้โหนาเดโกะโอ้โหผมลืมไปนะนาเดโกะนี่ปรับเกียร์ไปแล้วนะครับผมวืบ ปรับเกียร์ไปแล้วนะครับผมมา มาเจสสิก้าอยู่ไหน เจสสิก้าอยู่ไหนนี่เจสสิก้าแสงครับโอ้โหคือทีมไหลลื่นขึ้นเยอะเลยนะฮะคือทีมป้ายม่วงตอนนี้ไหลลื่นมากๆเลยนะครับผมเมื่อได้เจสสิก้าแสงเทพเจ้าตัวนี้เข้ามานะครับผมโอ้ ดูครับ เฮ้ยดู cooldown มันครับปรืดปรืดปรืดเลยนะเห็นไหมโอ้โห cooldown นี่อย่างเร็วครับผม ช่วยได้เยอะเลยนะเพราะว่า max เนี่ยมันจะเพิ่ม อัตราการลด cooldown ขึ้นมาอีกนะครับผมแบบ จาก 10.5 มันก็จะเหลือ 6.5 นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมไม่ใช่เพิ่มสิมันลดนะครับผม ไปครับผมโอ้โหนี่เราชนะเลเวลตำนานเลยนะฮะโอเคไปกันต่อครับในลีกทองนี่คงไม่มีอะไร เยอะแยะนะครับผมคนนี้มีจิโก้ด้วยนะ โอเคครับ มีตัวบินมีดัสนะฮะโอ้โหไปกันต่อฮะขอรีก่อน โอเคทีมนี้พอสู้ได้ครับผมมาฮะจังหวะนี้ มีตัวบินหรือเปล่านะเมื่อกี้นี้โอ้โหยังไม่ได้ดูด้วยไปครับผมไปฮะไม่เป็นไรฮะสำหรับเจสสิก้าแสงของเราที่มาอยู่ใน ID ป้ายม่วงนะฮะค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะ อัพแร่ไปก่อน1ดอกครับผมโอ้โหมา ปึ๊บปั๊บปึ๊บมาครับโอ้โห ปึ๊บมาถึงก็ฮิวก่อนนะฮะฮิวก่อนแล้วตามด้วย damage นะฮะสำหรับเจสสิก้าครับโอ้โหแรงกัดแรงจัดโอ้โหมีตัวบินด้วยนะเราไม่ได้เอาตัวการบินมาครับโอ้โหคงต้องยอมมอบอำนาจแล้วฮะจังหวะนี้ โอ้โหพลาดแล้วครับผมลืมดูนะฮะพลาดจริงๆนะพลาดจริงๆโอ้โหแย่จัดจ้าดเลยครับผมมา ไม่เป็นไรครับโหแล้วเขาไม่พัดด้วยนะ ตัวเขาเนี่ยไม่พัดด้วยนะทาง บอสของฝั่งน่ะพัดแล้ว ผมจะแช่แล้วนะจังหวะนี้ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะโอ้โหเพราะว่า ตัวเจ้าเซลลี่หิมะเนี่ยมัน โอ้โหครับจังหวะนี้เราแพ้แน่ๆอยู่แล้วครับเพราะว่า เราพลาดเราไม่เอาตัวบินมาแล้วลืมดูครับผมโอ้ my god โอ้ my god ไม่นะ <laughs> เรียบร้อยครับผมแพ้แน่นอนฮะแพ้อยู่แล้วครับผมโอ้โหเรียบร้อยไปครับโอ้โหประมาทนะฮะ ไม่เอาตัวกันบินมานะครับผมโอ้โห โอ้ my god โอ้ได้ puzzle มาด้วยนะฮะ โอเคครับผมไปกันต่ออีก3เกมนะโอ้โหอะไรกันเนี่ยเจสสิก้าแซงของลุงยุทธนะฮะ มาโอเคมีตัวบินโอ้โหมีทาโร่ด้วยนะครับผม มี ปลาเส้นทาโร่มาด้วยนะโอ้ยมีตัว ขอจัดทีมก่อนแล้วกันนะฮะจังหวะนี้ไปเราไปจัดทีมกันก่อน เอาทีมหนึ่งที่ใส่ตัวกันบินมาด้วยก็แล้วกันนะฮะผมขอเอาเป็นทีมหนึ่งที่แบบว่า มีตัวกันบินไปเรามาจัดทีมไปด้วยกันเลยนะครับผมมิลิม โอเคมิลิมต้องมาแล้วฮะจังหวะนี้มิลิมนะครับผมตัวกันบิน1ตัวแล้วก็ผมขอลากตัวกันบินอีก1ตัวไปด้วยนะฮะ ลากเจ้าเน่ผมจะลากเจ้ามูลผีจักรจอยไปด้วยนะมูลผีจีนผู้ใช้คำสาปนะฮะเดี๋ยวขอจัดเกียร์นะครับจัดเกียร์ให้เจ้ามูลหน่อยครับผมมูลผีจีนนี่คือเอามาสอย combo คู่กับเจ้า บอสป่าผีนะครับผมบอสป่าผีนะครับผมจะเอามา เตรียมตัวปราบนะครับผมเดี๋ยวเกียร์ไปไหนหมดครับเนี่ย โอ้โหเกียร์รถแรกผมไปไหนหมดครับ เอาขอถอดไม่ได้นะบ่าวไฟ โอ้โหครับเกียร์รองเท้าเราไม่พอใช้นะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวผมขอใส่เป็น เกียร์จัดตามผมได้เลยนะสำหรับตัว การบินนะผมขอใส่เป็นหมวกปีกเมฆไปก่อนแล้วกันผมคือ อาศัยว่าออกมาแล้วคือสอยเลยนะครับผมสอยล่วงไปเลยนะฮะ ประมาณนี้ครับผม มาโอเคเราได้ครบแล้วครับผมได้เกียร์ครบแล้วหรือเปล่าเหลือชิ้นหลังนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูชิ้นหลังกันนะฮะคือช่องตกแต่งนะครับผมช่องตกแต่งเนี่ยผมกะจะใส่เป็น ดาบคริไปเลยนะครับผมนี่ไม่ใช่ดาบคริครับผมเป็นแหวนปีกนางฟ้านะครับผมหรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าแหวน critical นะฮะเป็นแหวน critical ไปเลยผมจะเอาแบบนี้เลยฮะ มาครับผม hyper มา และอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะตอนนี้คือเดี๋ยวขอเป็น บาวโยมิครับผมบาวโยมิมาตรงนี้นี่ครับผมจัดแบบนี้นะตัวกันบินบาวโยมิเสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นเจมฮะเจมมาอยู่ทีม2นะผมจะขอไม่เอาดานาเดโกะลงนะผมจะเอาฮิตากิลงแทนนะครับผมแล้วก็ใช้เป็นชิโนบุ กับผมจะถอดบาวไฟออกนะครับผมเฮ้ยไม่มีตัวธาตุไฟนะ ตัวธาตุไฟเป็นมิริมนะผมจะจัดทีมแบบนี้นะฮะไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าการจัดทีมที่เราจะใช้ไปปราบเจ้าตัวบินนะครับผมกับการที่มีเจสสิก้าแสงแม็กอยู่ในทีมเนี่ยมันจัดทีมง่ายขึ้นแล้วก็เล่นง่ายขึ้นหรือเปล่าเอา อีกแล้วครับผมผิดทีมอีกแล้วครับโอ้โหพลาดอย่างแรงครับผม โอ้โหรีบเกินไปแล้วเราก็คุยเพลินไปด้วยนะครับผม ไม่ไหวจริงๆครับผมพลาด <laughs> นี่มาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไร LUNG YUT Channel มาทำอะไรครับเนี่ยโอ้โห มาปล่อยไก่2ตัวแล้วฮะจังหวะนี้ โอ้โหปล่อยไก่2ตัวโดนก๊อปปี้ละนาวเลยนะฮะสำหรับการปล่อยไก่ครั้งนี้นะ เอาละฮะจังหวะนี้ผมขอแช่ครับแช่ดักแช่ดักโอ้โหดูฮะ ทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าเจ้าซัลลี่หม้อเนี่ยมันมีการแช่นะกันหิมะนะครับผมโอ้โห โอ้เจสสิก้าไม่ได้แสดงศักยภาพเลยนะฮะไป กันต่ออ่ะอันนี้ไม่มีตัวบินแต่เป็นคนไทยเอาเคลีครับผมไม่ตีก็ได้ไม่ตีนี่มีตัวบินนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ทีมหนึ่งอ่ะทีนี้เปลี่ยนทีมหนึ่งแล้วจะชนะหรือเปล่าครับผมไปเราไปดูกันเลยครับผมทุกคน โอเค ไปฮะจังหวะนี้มาก็มาสิครับไปฮะ โอเคเราปล่อยตัวการบินไป2ตัวนะครับผมแล้วก็มีเจสสิก้าเนี่ยคือ buff อมตะด้วยนะครับผมแล้วก็บราวสกุยุมิก็ buff อมตะด้วยโอ้ยตายเห็นไหมฮะเราปล่อยออกมา2ตัวนี่คือมีผลนะครับผมมูลผีจีนกับบอสนักปราบผีเนี่ยคือถ้าเอาออกมา2ตัวเนี่ยทีมเราจะดียิ่งขึ้นเลยนะครับผมแล้วก็มีตัว buff ดีๆอย่างเจสสิก้าแสงครับผม damage ลึกๆเนี่ยโอ้โหครับผมรับรองนะฮะ ทีมของคุณนี่จะโหดสลัดรัสเซียมากๆเลยนะครับผมไปครับผมอีกครั้งสุดท้ายนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะมีตัวบินอย่างแซลลี่ด้วยนะครับผมแซลลี่หม้อบินนะฮะมา ไปกันเลยครับผม โอเคฮะไปครับเริ่มแรกเราก็จะปล่อยแบบนี้เลยนะเรียงกันนะแล้วก็อัพ1ดอกนะของ ID ป้ายม่วงนะครับผมแต่ถ้าเกิด ID ธรรมดาเนี่ยไม่เป็นไรนะครับผมไม่ต้องอัพก็ได้ โอ้โหแต่ทีมนี้เขาจะแกร่งนะมีตัวดันป้อมดันสุดอย่าง โอ้โหครับมีนัตสึมิดันสุดฉากนะต้องระวังนะครับผมเนี่ยเราจะแพ้ไม่ได้นะ เราจะยอมไม่ได้ครับผมเราต้องพัดก่อนแล้วฮะจังหวะโอ้โห เพียงพล้ำครับผมเพียงพล้ำนะฮะจังหวะนี้โอเคเราแช่ครับ เราแช่เขาแช่ โอเคแต่เลือดป้อมของเราเนี่ย ลดไปแล้วนะฮะกระจึงหนึ่งนะฮะกระจึงหนึ่งครับผม มาดูครับอ้าวร่วงครับเห็นไหมฮะเห็นไหมครับผมร่วงนะไม่ใช่ว่าจะไม่ร่วงนะแต่ตัวเขาเนี่ยมันมี นัตสึมินะตัวนัตสึมิที่สามารถดันมาสุดฉากได้นะคือ skill ผลักสุดนะครับผมคือผลักให้กระ คือมันผลักให้กระเด็นไปสุดป้อมอีกฝั่งหนึ่งเลยได้นะฮะ ก็ค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า เจอการทำการบ้านมาดีอย่างลุงยุทธแล้วเนี่ยตัวบินเนี่ย ไม่สามารถจะมาทะลวง ป้อมของลุงยุทธได้นะฮะโอเคเห็นไหมฮะ ดูครับมาดูครับนี่เห็นไหมตัวการบินเราเนี่ย คือผมจะบอกนะ เอ้ยเอาไปเอามาเป็นการรีวิวอะไรตัวการบินไปแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับผมก็เจสสิก้าแสงก็มีส่วนนะครับผม ส่วน trick เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราจะใช้ตัวการบิน2ตัวเนี่ยเราเอามาอยู่ทีมเดียวกันและอยู่ข้างๆกันเลยนะครับผมเรียงกันเลยครับเวลาปล่อยตัวเนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะครับผม โอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะสำหรับ PVP ID ป้ายม่วงกับเจสสิก้าแม็กนะครับผม เป็นยังไงครับผมขนลุงหมดพอดีเลยนะครับผมก็ เอาละครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะฮะสำหรับ เจสสิก้าแสงแม็กใน ID ป้ายม่วงนะค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะครับผมถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT CHANNEL ด้วยนะครับผมก็ยังไงวันนี้ลุงยุทธก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย